5 ทุ่ม บ่อยากแบกเงินสดไปเดะ อื่นคันพ้อตัวก็ลองหยอดว่ามันแม่นบ่ เราต้องมาส่งพ่อใหญ่เหล่บ่ บักตานอนสบายใจเฉิบ <laughs> บ่มาสนใจเลย
บ่ได้ยุ่งกับไผบ่ได้เกี่ยวกับไผ
บ่ยุ่งกับไผ อาบน้ำนอนเล่นโทรศัพท์คุยสาว
แล้ว แล้วแต่มึงสิเฮ็ดแล้วแต่มึงสิเป็นไป
ชิลแรงว่ะ เห็นว่าก็มาส่องนำกันแหน่เว้ย
ขึ้นรถไปที่เรียบร้อยครับ เจ้าแขนดำของเรา โอ้คือรถนิ่งครับ ไปเด้อลูกเอ้ยไปขับขับหุ่นคุ้นนะเพิ่นเด้อจอยเพิ่นตักเงินตักทอง มันหมานลำลำรวยๆอยู่นะเพิ่นออกลูกออกหลานหลายๆ กำสุดเลยเด้อแขนมันยังต่ำ กำก็สุดแขนมันยังพ้นสายไฟ นะเวลากำมุกี้ก็สุดเลยบูมมันยังต่ำ โอ้แต่เลิกก็ S700 ครับ ปอลุ่งเรืองกิจมุก เอ้ย อุตส่าห์ไม่ลงขายแล้วนะครับ แหมพี่แกก็ยัง ที่ไม่เปิดราคาไม่ใช่อะไรนะครับผมคิดว่าที่แรกความตั้งใจผมชอบปะเนี่ย ผมคิดว่าจะนู่นแหละ ไปปลายแล้งหรือประมาณฝนนู่นแหละครับถึงจะ ได้ปล่อย นี่โอ้พี่แกมาถึงก็แกว่าแกขอเถอะวะแกมือใหม่ ขอไว้ทำกินเถอะ แล้วก็ แกไปวิ่งดูรถมาหมดแล้วครับแกบอกแกไม่ได้จริงๆแกว่า แกก็มาขอแบ่งไปครับก็เลย แบ่งกันไปครับ เราก็พอหาได้แต่ว่ามันหาสภาพนี้มันก็ยากอยู่ครับ หาได้รถสเปคนอกแบบนี้มันก็ยากอยู่นะ
เอาไปลงไหนเลย ลงหน้าเพื่อนเลยบอก
สำหรับใครที่มีรุ่นนี้ที่จะขายนะครับก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับผมรับซื้ออยู่นะครับ หาซื้ออยู่ใครมีก็ส่งมาที่เบอร์061ครับ1234230ครับ ใครมีรุ่นนี้ก็ จัดมาให้ผมหน่อย ต้องการด่วนครับต้องการด่วน FC ท่านไหนที่จะปล่อยครับ ติดต่อมาที่เบอร์0611234230เลยนะครับ เสียดายดิจะได้สิหาพออีกเนาะรถแบบนี้เนาะ ถ้าเป็นสเปคไทยอ่ะยังพอเยอะอยู่นะครับยังพอหาได้สเปคนอกหายาก ขับดีด้วยนะครับสเปคนอกขับเทียบกัน XM ได้เลยครับเจาะคงเจาะแข็งเนี่ย ตามความคิดผมนะ รถนอกอ่ะเวลาเจอดินแข็งครับโคเบอ่ะ มันจะเข้าดินดี แต่ถ้าเป็นรถไทยครับเหมือนมันจะกระโดดหนีดินแข็งอ่ะสังเกตถ้าเกิดคนเคยขับจริงๆนะครับถึงจะรู้คนสังเกตจริงๆว่าเวลาเจอดินแข็งปุ๊บมันจะกระโดด เราต้องเลี้ยงอาร์มให้เป็นครับ อย่างนั้นก็ไม่ได้ นี่ก็ผมก็เช็ค PM ชุดใหญ่ไปแล้วครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวชุดใหญ่ออกไป แต่ไม่ได้ถ่ายให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะ เพราะว่าโอ้ช่วงนี้งานเยอะจัดครับ งานยุ่งมากเลยครับ ไม่ค่อยได้มีเวลาได้ทำคลิปเลย แต่ยังไงก็ ฝาก FC ด้วยนะครับ ฝาก FC ว่าใครมีงานขุดโคกหนองนาพวกเนี้ยผมก็ยังรับทำอยู่นะครับ ให้ติดต่อมาที่เบอร์โดยตรงเลย บางที คอมเมนต์มาอาจจะตอบไม่ได้ทุกคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าโอ้ช่วงนี้ ต้องยอมรับครับว่าไม่ค่อยมีเวลาจริงๆ แต่ยังไงก็ยังจะพยายามทำคลิปให้ ดูเรื่อยๆครับ ก็แต่ก็จะ 2-3 วันลงทีนึงอะไรประมาณนี้ครับ 2-3 วันลงคลิปนึง เพราะว่า ธุรกิจทางบ้าน <laughs> มันทำหลายอย่างครับก็เลย คนเดียวทำ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ